มีลูกไอทีมงานเปิดเพลง โดน ปิดคลิปเลยอ่ะโอ้โห
ใช่เขาตัดทิ้งเลยนะคลิปอ่ะ
รายได้ไม่ได้เลยจนทุกวันนี้เนี่ย
นี่ เดี๋ยวผมพามาดูเกียร์ รถ S700 เจ้าก้านกล้วยเนี่ยมันวิ่งเขาเรียกว่ามันรอบเหลือใช่ไหมเขาเรียกว่ารอบเหลือแล้วมันเปลืองน้ำมันเสี่ยต่อก็เลยแนะนำให้มาดูเกียร์ตัวนี้มันเป็นแบบไหนเสี่ยต่อ
อืม ตัวนี้มันจะเป็นฝาไฟฟ้าเฉยๆจริงๆไปเปลี่ยนหม้อลมคลัตช์ก็จบละ
ฝาไฟฟ้านี่คือ
ใช่ครับ เนี่ยอ๋อ
มันเป็นเกียร์ออโต้นี่แหละหรือยังไง
ใช่ครับหม้อลมคลัตช์มันจริงๆมันเป็นเกียร์ธรรมดาแต่เห็นไหมมันใช้ power shift เนี่ย เป็นไฟฟ้า
อ๋อเป็นตัวเข้าเกียร์ไฟฟ้าเฉย
ใช่แล้วก็เปลี่ยน power shift ตรงเนี้ยให้กลายเป็นธรรมดา
เปลี่ยนเป็นอ๋อเป็น power shift ธรรมดา
ใช่ครับแล้วก็ซื้อสายเกียร์ชุดหนึ่งแปลงชุดใหม่แล้วก็ซื้อหัวเกียร์ที่เป็นแบบดีด low high ได้
มาใส่
ใช่ครับ ซื้อหัวเกียร์ที่เป็น low high ได้แล้วก็ซื้อแต่ทีเนี้ย ญี่ปุ่นเขาลักไก่มาอีกหน่อยหนึ่งคือเขาตัดขาคลัตช์ทิ้งเลยเขาใช้เป็นที่หัวซีรีส์7อ่ะมันจะเป็นกระป๋องคลัตช์ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่มันจะไม่มีขาเหยียบแป้นคลัตช์
ไม่มี
อ่ะพี่น่าจะเคยเจอพวกโรบอคอปญี่ปุ่นที่เป็นออโต้อ่ะ
ครับครับ
เราต้องซื้อกระป๋องคลัตช์ที่ข้างหน้าคอนโซลชุดหนึ่งเอาไว้เหยียบแป้นคลัตช์นะครับแล้วก็ซื้อ power shift
อ๋อ รถผมมันมีอยู่แล้วอ่ะ
ถ้ามีอยู่แล้วก็สบายสิถ้างั้น
รถผมมันไม่ใช่เกียร์ออโต้นี่มันเป็นเกียร์ธรรมดา
อ๋อถ้างั้นก็เปลี่ยน power shift หนึ่งอันนะ ครับ
power shift หนึ่งอัน
ใช่ครับแล้วก็สายคันเกียร์ชุดหนึ่ง
แล้วก็ เกียร์พวกนี้รอบมันจะเร็วกว่าพวกนั้นใช่ไหม
พวกนี้เป็น10รอบ
เป็น10 รอบไอ้พวกนั้นล่ะ
พวกนั้นรู้สึกว่า ZF ผมจำรอบมันไม่ได้ผมไม่ค่อยได้เอามา แต่รู้สึกว่าส่วนใหญ่ ZF เนี่ยเวลามีปัญหาหรือว่าวิ่งไม่ออกส่วนใหญ่เขาหลังๆเขาจะเอาตัวนี้ไปวางกัน
ตัวนี้กี่ speed เนี่ย
รู้ไหมว่าทำไม
ทำไม
เพราะมันคล้ายๆกับ M009 ไง
ตัวนี้กี่ speed
ตัวนี้เป็น10 speed
10 speed แล้วผมก็ต้องใช้หัวดีดนี่
ใช่ครับ ใช่หัวดีของวอลโว่หนึ่งตัว
ของวอลโว่เหรอ
ใช่
ของพวกอื่นไม่ได้เหรอ
วอลโว่อะไรก็ได้ที่เป็นแบบหัวดีด low high ได้
ไม่กล้า
ได้เหมือนกันเมกาก็ได้
แล้วไอ้พวก solenoid พวกนี้ผมต้องใช้ไหม
solenoid พวกนี้ จริงๆมันแล้วแต่คนแปลงบางคนก็ยิงตรงเข้าเลยบางคนก็ยิงผ่านตัวนี้แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราเอาแปลงเสร็จแล้ว solenoid ถอดทิ้งเลย
แล้วใครจะแปลงให้ผมถ้าเกิดผมเอารถมาเนี่ย
เยอะแยะ
อยู่ที่เนี่ยใช่ไหม
อ๋อแถวนี้ไม่มีแถวนี้จริงๆตามร้านมีคนทำอยู่ผมมีร้านช่างนันร้านอนันต์อยู่อีกซอยหนึ่งเขารับแปลงอยู่
ที่ไหน รับแปลงอยู่ใช่ไหม
ใช่
แล้วเสี่ยจะขายให้ผมไหมเนี่ย
ถ้าพี่มาเดี๋ยวผมคุยกับเขาให้ว่าทำเสร็จใส่ให้ไปเลยเพราะตอนนี้ทีม
ผมมันคือ
ที่ร้านอนันต์อ่ะพอดีเราสนิทกันแกบอกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะอีกประมาณน่าจะประมาณหลังปีใหม่
ครับ
หรือหลังตรุษจีนเนี่ยแกจะเอามาทำเป็นเปิดวางเครื่องรับวางเครื่องไปเลย ใช่แล้วทีเนี้ย
ที่เสี่ยต่อว่ามีโปรเจกต์กันนะ
ใช่ครับ ใช่มีโปรเจกต์กันแล้วผมก็มีเครื่องเยอะด้วยขายเยอะด้วยก็เลยว่าจะแชร์ความรู้กันไปเลย
ครับแล้วทีเนี้ยไอ้ผมรถผมมันมีเกียร์ฝากเดยมันมีช่องใส่เกียร์ฝากไหมเอามีเหมือนกัน
ใช่ครับ เกียร์ฝากเกิดได้ราคาเกียร์ผมบอกให้
ไม่ใช่ผมเอามาใส่เอาซื้อมาใส่แปะเอานี่แหละ
ได้ใส่ได้
รถผมมันปั่นในนี่ไงปั่นไฮดรอลิกไง
ได้แปลงได้อยู่
เนี่ยสายมันแตก
ใช่ครับ
มีกี่ตัวนี่เยอะไหม
เยอะแยะมีหลายลูกมาก
10 speed ใช่ไหมเขาเรียกพวกนี้10 speed
ใช่ครับไอหัวนี้ก็
อันนี้เขาเรียกเกียร์กึ่งออโต้ไหม
ตัวนี้เรียกว่ากึ่งออโต้
smooth ที่เขาว่ากันนะ
ใช่
นี่คือ smooth
อันนี้คือ smoother ยังไม่ใช่ออโต้นะ
เป็น smooth
ใช่ครับออโต้ก็คือไอ้นั่นไงติด P11 มา
อ๋อ ก็ทั่วไปนี่แหละเกียร์ smooth ทั่วไปนี่แหละเอาง่ายๆซะ10
ใช่แล้ว
speed smooth ทั่วไปนี่แหละ
อันนี้ก็ใช่
10 speed smooth ทั่วไปนี่แหละ
วันก่อนขายส่งลูกค้าไปละ5 ลูก นั่นก็ใช่ผมมีเยอะ
ให้ถ้าเกิดผมเอารถมามันจะมีพื้นที่ให้จอดไหมล่ะแปลง
เดี๋ยวติดต่อกับช่างนันเลยคุยได้เลยเดี๋ยวแกวางจัดการให้
จะไปแปลงที่ไหนเนาะนี่ถึงจะแปลงได้ รถผมมันยิ่งแคบอยู่มันมีวินอีก
หรือ มันมีอยู่เจ้าหนึ่งแปลงได้แต่ เก่งด้วย ที่ผมรู้จักนะจริงๆมีหลายช่างมาก
ครับ
แต่ว่าถ้าจะอีกอู่หนึ่งถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคามากก็ คุณเดชสุพรรณ
คนเดชสุพรรณ
อันนั้นเจ้าพ่อเลยผู้เริ่มต้นเลย
เริ่มต้นแปลงไอ้พวกนี้นะ
ใช่ครับคนแรกด้วย
ที่แปลงไอ้นี้ได้นะ
ใช่ครับเพราะแกมองว่ามันรุ่นใหม่ญี่ปุ่นมันน่าจะมีอะไรพิเศษแกก็เลยลองทำดูแล้วแกก็ประสบความสำเร็จ
ทำได้เลย
ใช่ครับแล้วหลังๆมาก็ได้ต้นตำรับมาจากแกนั่นแหละแกเป็นต้นตำรับ ก็เลยก็
ให้คนเขาแปลงกันเนี่ยนะ
ใช่ครับ แล้ว
โอ้
หลายๆอู่ก็เลยเอ้ยวิเคราะห์ไปแล้ว
รถผมมันก็ได้เปรียบสิหนึ่งมันมีสายเกียร์คันเกียร์อยู่แล้ว
adapt พัฒนากันไปเรื่อยๆอืม
มีขาคลัตช์อยู่แล้ว ใช่ไหม
ใช่
มีขาคลัตช์อยู่แล้วมีคันเกียร์อยู่แล้วก็แค่เปลี่ยนไอ้นี่ใส่
อันนี้พี่จะทำขายหรือทำใช้
power shift ก็รถผมเองคันหัวเหลืองๆนั่นไงที่เสียต่อว่าหัวเหลืองๆกันนะ
อ๋อเหรอ ถ้าจบสุดเลย M009 แต่ราคาเกียร์แม่งแพงมากแต่มันเป็นเกียร์ไทยต้องหาเกียร์ไทยใส่เอา
มันกี่ speed 10 เหมือนกัน
รู้สึกจะเป็น 8มั้ง
8เหรอ
ใช่
เป็นอีตัน8 speed เหรอ
เป็นไอ้นี่ไงตัวรถบ้านเราอะครับ
รถเมก้านี่นะ
ใช่ครับไอตัวพวกติดวิกเตอร์มา B11 อะถ้าได้เกียร์ตัวนั้น
อุ้ยมันหายาก
หายากเลยพี่แต่ถ้าได้เกียร์ลูกนั้นนะจบสุดแล้วบอก
มันมี2อย่างตอนนี้ที่ผมจะต้องทำก็คือ1เปลี่ยนเกียร์2ไม่งั้นก็ไล่เฟืองท้าย ไล่เฟืองท้ายเป็นของเกียร์ออโต้ โอ้ตายแล้ว เกียร์ smoother เข้าใจละ
ได้กลับบ้านกลับบ้าน
เกียร์ smoother นี่วันผมไม่มีอะไรอันนี้เลยกระเป๋าลมอ่ะ
แล้วตอนนี้อยู่ ไปวนยังไง
ผมจะไปหากระเป๋าลมในนอเสียต่อถึงจะได้ อันนี้ก็เป็นหัวของช่างบอยสายกระเด้งครับเดี๋ยวเขาก็เข้ามารับ เขาจะเอาไปใส่รถลูกค้า เยอะแยะมากมาย ตายตายตาย
มี
ก็หัว XZ 360เป็นหัวนอกแต่ทำสีวางใส่หัวบ้านเราได้เลย ผมก็มารอเอาเครื่องกลับบ้านครับ CHG ปั๊มสาย130ใส่หัวการ์ตูนครับ NPR หัวการ์ตูน มาตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่ตี 3มานอนอยู่ปั๊มบางจากกว่าจะถึงเชียงกงวังน้อยเนี่ย นี่ตอนนี้เขาก็กำลังล้างให้อยู่ จะได้ยกขึ้นรถซะ ให้พี่เขาล้างให้อยู่ ยังไม่ถึงบ้านเลย ไหน เขาเอากล่องมาให้พี่พิมพ์อยู่ไหนอะกล่อง อ๋อนี่ โอ้โห มันจะไม่ร่วงบ่เหรอ เอาใส่ในรถเนี่ย ยกใส่ในรถ พี่ฟิล์มซื้อของกับเต๋าใน TikTok ร้านค้ำคูณน่ะ ซื้อหลายกล่องแล้ว นี่ผู้สาวร้านค้ำคูณเขาเอามาส่ง
สาวสวยนั่งรีวิวทั้งวัน
รีวิวทั้งวัน
เลยหนุ่มๆเลยอดใจไม่ได้สักนิดนึง
พี่ฟิล์มมาโอนไว้ด้วย โอ้อะไรเนี่ย
<laughs> ไอ้ก็ออกมาเยอะไง
โอ้โห สายเปย์ โอนไวซะด้วย โอเคเดี๋ยวยัดเข้าใส่หน้ารถ เครื่องเราก็เอาไว้บนหลังรถ ครับ อันนี้ก็ยกขึ้นไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะเนี่ย
ได้เดี๋ยวยกขึ้นให้ รถ
โอเค
ซื้อมาก็ เอายกมา ให้ยาไปเก็บไหนพี่ ยาคุณจะไปทำเลยไหม
เครื่องก็หลายตัวนะ
โอ้ทำอยู่มันไม่
นี่เครื่อง หลายตัวมากเลย ตอนนี้ผมโทรมมากเลยตอนนี้ น้ำก็ไม่ได้อาบ ยกเลย ล้างเรียบร้อย ยกขึ้นไปส่งลูกค้ามหาสารคาม ท่อไหน ใส่เรียบร้อยแล้ว ท่อน้ำครบใบพัดลมครบ โอเค